ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ข่าวดีมีให้ดูวันนี้ เมื่อวันพุธที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รัชด ชมภูนิช รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนาอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมทั้งคณะทำงาน เข้าพบนางโสภาวรรณ มงคลธรรมากุล นายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ดร.สฤษฎเกียรติ แจ่มสมบูรณ์ อุปนายกสมาคม และคณะกรรมการบริหารสมาคมเข้าพบเพื่อสวัสดีปีใหม่ และหารือแนวทางในการดำเนินกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ระหว่างสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาทิเช่น เครือข่ายศิษย์เก่าสัมพันธ์ การกีฬา และการสนับสนุนกิจกรรมของนิสิตปัจจุบัน ณ ห้องประชุมพิรุณ ชั้นสอง อาคารสมาคม
ครับในนามของ ของกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ขออนุญาตอวยพร มายังท่านนายกสมาคม แล้วก็พี่ๆกรรมการบริหารทุกท่านนะครับ ขอให้มีสุขภาพกายใจแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีพลังสร้างสรรค์งานดีๆ ให้กับทางมหาวิทยาลัยร่วมกันนะครับ ให้เจริญงอกงามยิ่งๆขึ้นไปครับพี่ครับ
ในนามของคณะกรรมการสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองนะคะ แล้วก็ท่านผอ.แล้วก็ทีมงานทุกท่านกองกิจทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติสมก.ได้มาสวัสดีปีใหม่ในวันนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ของการที่เราจะได้มีการทำงานร่วมกันนะคะ เพื่อเอ่อเป็นพลังที่จะไปเสริมสร้างให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรามีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็หวังว่าอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะมีกิจกรรมนะคะที่สร้างสรรค์กันดีๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะแล้วก็คงจะได้ทำงานกันหนักดังนี้ต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยค่ะ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง